พระนอนวัดขุนอินทประมูล สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย มีความยาว ห้าสิบ เมตร นับเป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่อันดับที่สองของประเทศไทย เดิมทีนั้นพระนอนมีความยาว สี่สิบ เมตร ต่อมาขุนอินทประมูลผู้เป็นนายอากร ได้ยักยอกเงินของหลวงไปบูรณะ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทราบเรื่องก็ให้ไต่สวนและเฆี่ยนลงโทษ แต่ขุนอินทประมูลก็ไม่ยอมรับ จนสุดท้ายก็ถึงแก่ความตาย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงเห็นว่าขุนอินทประมูลมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จึงพระราชทานนามวัดว่า วัดขุนอินทประมูล พร้อมถวายนามพระนอนว่า พระพุทธไสยาสน์ขุนอินทประมูล